ค่คำแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ
ต้องสแกนว่าอะไร
เดี๋ยวต่อไปกด อันนี้กดเอาเครื่องอะนะครับแนบบนใบหน้าตรงหน้าผากที่เหลืออันนี้สะดวกใช่ไหมครับนี่ผมเช็ดเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้เลยตรงนี้
ใช้แนวตั้งครับเหมือนในรูปนี้เลยครับ
อ๋อแบบนี้
ใช้แนวตั้งแล้วก็กดเข้าไปตรงกลางหน้าผากประมาณ2วิค้างไว้นะครับมันจะมี ขึ้นเวลาให้อยู่โอเค นี่นะครับ กดเอาออกก่อนครับแล้วกดใหม่อีกครั้งนึงครับ กดแนบลงไปเลยนะครับ เท่านี้ก็กด3จุดครับ
อืม
อันนี้จริงๆมันจะมีให้เลือกสูตรของครีมนะครับ 3สูตรที่ผมบอกตอนแรกมันจะมีที่เป็นสีชมพูสีม่วงแล้วก็สีเขียวตอนนี้ที่เรานำเข้ามาจะมีแค่สีม่วงครับเลือกสีม่วง
อ๋อ อืม
ต้อง หน้าผากกลางหน้าผากครับ โอเคหลังจากครบ3จุดแล้วนะครับคราวนี้ตัว สแกนเนอร์นะครับก็จะบอกเราว่าเราจะต้องใช้สูตรเท่าไหร่นะครับในตัวครีมเนี่ยจะมีให้เลือกทั้งหมด7สูตรซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นไม่เท่ากันตามระดับความแห้งความต้องการซ่อมแซมผิวของเรานะครับของแต่ละคนไม่เท่ากันอย่างอันนี้ของ
อืม
คุณลูกค้าก็เป็น2เบอร์2นะครับก็เลื่อนมาที่เบอร์ 2แล้วก็สั่ง
อือหือ เบอร์สองอ๋อไปที่
ก็อันนี้ปกติถ้ามันเป็นเบอร์อื่นมันก็จะขึ้นมาบอกครับว่าจะเป็นเบอร์อะไร
อ๋อ อ่าโอ
ตัวนี้เราก็เลือกจากตรงนี้ได้เลยครับว่าเราจะใช้เบอร์อะไร
อ๋อว้าว
แต่ละสูตรก็จะใช้ปริมาณครีมไม่เท่ากันตัวครีมเนี่ยจะมี2เป็นเซรั่มทั้ง2อันนะครับจะเป็นสีม่วงอ่อนกับสีม่วงเข้มตัวสีม่วงอ่อนเนี่ยจะเป็นเหมือน all in one ก็คือสามารถใช้ได้ทั่วไปกับทุกสภาพผิวส่วนสีม่วงเข้มเนี่ยจะเป็นการบำรุงในชั้นผิวที่มันลึกขึ้น4ชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้สมมติว่าเรายังไม่ได้ใช้นะครับ เราก็จะมีตัวบอกปริมาณของครีมด้วยว่าตอนนี้ครีมแต่ละเซรั่มแต่ละฝั่งเนี่ยเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอย่างเมื่อกี้เป็น
อืม อ่าถ้าเราใช้
100% อยู่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ก็คือหมายถึงเติมได้เหรอ
ว้าวมากค่ะทุกคน นวัตกรรม AI เพื่อการดูแลผิวแบบเฉพาะบุคคลนะคะ ใครอยากทดลองแวะไปที่บูธ ICI อยู่ชั้น 3 ICONSIAM ใกล้กับ True Shop ได้เลย